ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่วนะลูกนะ มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคน ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราเนี่ยให้ว่างๆประดุจว่าเราอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้ภายใน ร่างกายของเรานั้น ว่างเปล่า โล่งโปร่ง เบา เป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส หรือคล้ายๆกับลูกโป่ง ที่เราอัดลมเข้าไป ให้ร่างกายเราเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชร ใส ใส แล้วก็ รวมใจของเรา ให้มาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง เราจะเห็นชัดเจนได้ ต่อเมื่อใจ หยุดนิ่งได้สนิท แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเนี่ย เราก็นึกแค่ว่า ศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เรามั่นใจ มาตรงเนี้ย ใช่เลยนะ เราจะได้ไม่ต้องไปมัวควานหาฐานที่7ฐานที่7ตรงนี้สำคัญมาก นอกจากเป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่นของเราแล้วนะ ยังเป็นต้นทาง ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว และไปสู่อายตนะนิพพานได้ เหมือน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านจะเริ่มหยุดใจนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ตรงเนี้ย หยุดนิ่งเฉยๆอย่างสบายๆพอถูกส่วนก็ จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว ตั้งแต่เข้าถึงดวงธรรมภายในที่ใสๆเหมือนกับเพชรอย่างนั้น กลมรอบตัวอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น หรือบางครั้งก็เท่ากับฟองไข่แดงของไก่ใสๆ จะเข้าถึงดวงธรรมภายใน แล้วก็จะเข้าถึงกายในกาย กายมนุษย์ละเอียดที่พรหมรูปพรหม แล้วก็กายธรรม กายที่สำคัญที่สุดก็คือกายธรรม หรือพระธรรมกาย ซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของเรา สิ่งอื่นไม่ใช่ พระธรรมกายนี่คือกายตรัสรู้ธรรม ของมนุษย์ทุกๆคนในโลก มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนในโลก ต่างแต่ว่าจะรู้หรือไม่รู้แค่นั้น บางคนก็ไม่ได้เฉลียวใจว่าภายในเนี่ยมีสิ่งนี้ เมื่อชีวิตมีทุกข์ ก็ ตะเกียกตะกายแสวงหาที่พึ่ง แต่ว่าสิ่งที่มนุษย์แสวงหานั้นน่ะ ดวงปัญญายังไม่สมบูรณ์ความรู้ยังไม่สมบูรณ์ จึงไปพึ่งสิ่งที่ไม่ใช่พระรัตนตรัย ไปพึ่งคนสัตว์สิ่งของต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากา เจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น จนกระทั่ง เมื่อมีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะ เราจึงได้ทราบว่าที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงคือพระรัตนตรัยที่มีอยู่ภายในตัวของเราทุกคน ถ้าเข้าถึงได้แล้วแล้วก็ ชีวิตก็จะมีความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่ แตกต่างจากที่เราเคยเข้าใจว่าเป็นความสุข เมื่อความสุขเกิดขึ้น ภายในก็จะขยายสู่ภายนอก พลอยทำให้ สิ่งแวดล้อม มีความสุขไปด้วย และเมื่อขยายจากครอบครัว หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ นานาชาติและทั่วโลก สันติสุขก็จะขยายไปครอบคลุมหมด ด้วยวิธีการที่ง่ายๆ แต่ว่าลึกซึ้ง ก็คือการทำให้ทุกคนได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนี่แหละ พระธรรมกายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ใดมีมนุษย์ ที่นั่นมีพระธรรมกายภายใน ซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัย วันนี้เราจะปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงตรงนี้ เพราะเราก็หยุดใจนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จะนึกเป็นภาพดวงแก้วใสๆ องค์พระใสๆก็ได้ ได้จะวางใจนิ่งเฉยๆ ก็ได้ เราก็ต้องประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปเรื่อยๆอย่างสบายๆให้สม่ำเสมอ พร้อมกับใจหยุดนิ่งๆอยู่ที่ กลางกายกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ เราทำเพียงอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวได้กันทุกๆคน วันนี้เป็นวันคุ้มครองโลก ซึ่งทั่วโลกต่างก็ตระหนักกันดีว่า ถึงเวลาแล้ว ที่โลกของเรา ควรจะได้รับการคุ้มครองอย่างแท้จริง โลกในที่นี้ ก็หมายเอาตั้งแต่ อากาศโลก คืออากาศ หรือบรรยากาศ รอบตัวเรา เรื่อยไปเลย รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้สูญเสียสมดุล และระบบนิเวศไปมากพอสมควร ขันธโลกก็คือตัวเรารวมทั้งพื้นมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ต่างก็มีความไม่สมบูรณ์อยู่ในตัว และนับวันจะเสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆตามอายุสังขาร สัตวโลกคือจิตใจ จิตใจก็มีความแปรปรวนผันผวนกันอยู่ตลอดเวลา เพราะกิเลสที่เข้ามาบังคับ ทำให้มวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องตกอยู่ในอำนาจของกิเลสอาสวะ ของพญามาร ดังนั้น โลกทั้งสาม คืออากาศโลก ขันธโลก และสัตวโลกดังกล่าวนี้เนี่ย ก็ควรจะได้รับการคุ้มครองอย่างแท้จริง และก็ต้องพัฒนาให้เจริญขึ้นอย่าง เร่งด่วนทีเดียว เพราะฉะนั้น วันคุ้มครองโลกที่ 22 เมษายนนี้ เราจึงได้พร้อมใจกันมา สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้บังเกิดขึ้น ในโลก รวมทั้งตัวของเราด้วย โดยอาศัยการประพฤติ ปฏิบัติธรรม และอาศัยอานุภาพของพระรัตนตรัย ภายในตัวของเรา ที่มีพระคุณไม่มีประมาณ มาช่วยปรับปรุงโลกใบนี้นะ ให้สะอาดบริสุทธิ์ขึ้น ให้กระแสธารแห่งความบริสุทธิ์ ที่กลั่นออกจากใจของเรานะ เป็นคลื่นบริสุทธิ์ที่มีอานุภาพ เป็นพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ ขยายออกไปขจัด สิ่งที่เป็นมลทินในบรรยากาศ ทั้งอากาศโลก ขันธโลก และก็สัตวโลก ก็คือ เริ่มตั้งแต่ภายในใจของเรา ร่างกายเรา แล้วก็สิ่งแวดล้อม เรื่อยไปเลยจนถึงชั้นบรรยากาศ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว จักรวาลน้อยใหญ่ต่างๆ ให้สรรพสัตว์ ทั้งหลาย โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ และสรรพสิ่งทั้งหลาย สะอาด บริสุทธิ์ไปหมดเลย ความสะอาดบริสุทธิ์ ที่ เริ่มจากดวงใจใสๆของมวลมนุษยชาติทั่วทั้งโลกใบนี้นะ ก็จะเป็นจุด เริ่มต้นของสันติภาพโลกที่แท้จริง อย่างประหยัด ดังนั้นเราจึงต้องมาเริ่มต้น สร้างสันติสุขภายในให้เกิดขึ้นกันเสียก่อน เพื่อสันติสุขที่แท้จริงภายใน ของเรานั้นบังเกิดขึ้น เต็มเปี่ยมแล้ว มันก็จะขยาย ไปมีผลอันไพศาล ต่อสันติภาพภายนอก ซึ่งเราจะต้องทำให้ถูกพุทธวิธี ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ชำระกายวาจาใจของเรา ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้เกิดพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ ให้เหมาะสมที่จะเข้าถึง พระรัตนตรัยภายในตัวของเรา พระรัตนตรัยภายในตัว ที่ทุกๆคนได้ปฏิบัติได้เข้าถึงนี่แหละ จะเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองโลกให้ปลอดภัย และให้บังเกิดสันติภาพที่แท้จริง เนื่องจากสันติภาพของโลก ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ ด้วยการมาอภิปราย ถกเถียง โต้แย้ง หาข้อยุติแค่นั้น หรือว่ามาทำสงครามกัน จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เราจะพบว่าการก่อสงครามภายนอก โดยมีเหตุผลที่สวยงามนะ ไม่เคยสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ได้เลย รังแต่จะเกิดทุกข์ภัยอย่างมหันต์ แต่สิ่งที่ได้ผลดีกว่าสงครามภายนอกก็คือ สงครามภายใน ซึ่งเป็นการทำศึกสงครามที่มวลมนุษยชาติ ไม่ได้เฉลียวใจ ทั้งที่เป็นสงครามที่ไม่ผิดหลักมนุษยธรรม และก็เป็นสงครามที่ จะทำให้เกิดสันติภาพที่แท้จริง โดยที่มนุษย์ ก็ไม่ต้องไป รบราฆ่าฟันกัน แต่รบกับข้าศึกที่แท้จริงภายใน คือ กิเลสอาสวะ ความโลภ ความโกรธ ความหลง อุปกิเลสต่างๆซึ่งเป็นศัตรูที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย และในทุกขั้นตอนของการเข้าสู่สมรภูมิภายใน ก็จะไม่มีการพลัดพราก ไม่มีการสูญเสีย ไม่มีใครหลั่งน้ำตา ร้องไห้ เศร้าโศก เสียใจ คับแค้นใจ ร่ำพิไรลำพันธ์ต่างๆ ตรงกันข้าม จะมีแต่ความสุขในทุกขั้นตอน ที่มีการทำสงครามภายใน อย่างประหยัดสุดและประโยชน์สูง ปริมาณความสุขก็จะมีมากเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆในทุกขั้นตอนที่กำจัด กิเลสอาสวะ กระทั่งหมดสิ้น จากใจ และก็ได้บรรลุถึงบรมสุข คือความสุขอย่างยิ่งที่ไม่มีความทุกข์เจือปนเลย ความสุขที่แท้จริงที่บังเกิดขึ้น ในจิตใจนี่แหละ คือรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะสร้างสันติสุขที่แท้จริงให้บังเกิดขึ้นในโลก ซึ่งสันติสุขที่แท้จริงจะบังเกิดขึ้นได้ เมื่อใจของทุกๆคนในโลกหยุดนิ่ง ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ไม่ได้บังเกิดขึ้นจากการบันดาลของเทพเจ้าใดๆทั้งสิ้น เมื่อเข้าถึงความสุขภายใน และกระแสความสุขและความบริสุทธิ์ ของทุกๆคน ก็จะแผ่ขยายออกจากกลางกาย และก็จะครอบคลุมไปทั่วทั้งโลก เมื่อนั้น ตัวเรา ชาวโลก และโลกของเราใบนี้ ก็จะพบกับสันติสุขอันไพบูลย์ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษ รุ่นแล้วรุ่นเล่า รวมทั้งตัวเราด้วย ต่างร่ำร้องเรียกหากันมานานแสนนาน แต่ที่ผ่านมาน่ะ ส่วนใหญ่ยังไม่รู้วิธีการ แสวงหาสันติสุขที่ถูกต้องสมบูรณ์ ทั้งที่สิ่งนี้ก็มีอยู่ภายในตัวเรา แต่เพราะว่ามีความรู้ ยังไม่ครบถ้วน จึงไปแสวงหาสิ่งภายนอกตัว แล้วก็ไม่พบ ไม่สมหวังในชีวิตเลย แท้ที่จริงแล้วน่ะ ความสุข ความสำเร็จสมหวังนั่นน่ะ ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเลย มีอยู่ในกลางกายของเรา ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ในตัวของเรา และของมวลมนุษยชาติทุกๆคนในโลก ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนาและทุกเผ่าพันธุ์ ตรงนี้เป็นฐานแห่งความสำเร็จของทุกสิ่ง ทั้งทางโลก และก็ทางธรรม จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ ก็ต้องหยุดใจไว้ ที่ตรงนี้ที่เดียว ที่อื่นน่ะหลุดพ้นไม่ได้ ดังนั้นการปล่อยใจให้หยุดนิ่ง ดิ่งเข้าไปสู่กลางกาย ภายในตรงฐานที่7จึงถือว่า เป็นวิธีการปลดปล่อยมวลมนุษยชาติ ให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารอย่างแท้จริง ตามปกติแล้ว สันติสุขอันไพบูลย์มีอยู่มากมายในจิตใจเรา และมีมากพอที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่นได้ เพียงเราทำใจของเราน่ะให้หยุดให้นิ่ง ให้สงบ ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ให้สว่างไสว เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัว คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และก็สังฆรัตนะ ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างแท้จริงและอย่างสูงสุด ที่สามารถบันดาลสันติสุขอันไพบูลย์ ให้บังเกิดขึ้นกับเราและชาวโลกได้ ถ้าลูกทุกคน ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยดังกล่าว ตัวเราก็จะมีความสุข มีที่พึ่งที่ระลึกภายใน เราจะมีความรู้สึกอบอุ่นใจ และปลอดภัยในทุกสถานที่ ใจจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความปีติเบิกบาน ไม่ได้เห็นพระรัตนตรัยในตัว ที่ชัด ใส สว่างอยู่ในกลางกาย พระรัตนตรัยในกลางกาย หรือพระธรรมกาย คือพุทธรัตนะ ดวงธรรมที่ทำเป็นธรรมกายคือธรรมรัตนะ ธรรมกายละเอียดคือสังฆรัตนะ ถ้าลูกทุกคนทั่วโลก ทั้งภายในและต่างประเทศ ได้เข้าถึงตรงนี้ได้ สัญญาณแห่งสันติสุขที่แท้จริงก็จะเริ่มขึ้น โดยเริ่มจากใจของเราก่อน แล้วก็ค่อยๆขยายกันไปทั่วโลก และสิ่งนี้ก็จะเป็นเครื่องยืนยันว่า ชีวิตเราดำเนินมาถูกทางแล้ว ตัวเรา ปิดประตูอบายภูมิได้ อย่างสนิทแล้ว เปิดหนทางสวรรค์และพระนิพพานที่เราจะก้าวต่อไป สุคติภูมิรวมทั้งภพอันวิเศษ ก็จะเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ส่วนในระหว่างที่ยังสร้างบารมีอยู่ เราก็จะท่องเที่ยวอยู่ในสองโลก คือในมนุษยโลก และในเทวโลก ยังมีความปีติสุข และก็เบิกบานบันเทิงใจ ไม่ว่าจะอยู่ในเพศภาวะไหนก็ตาม ก็จะมีความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ของชีวิต แม้จากโลกนี้ไป ก็จะไปอย่างผู้ที่ ไม่มีเวรไม่มีภัย จากไปประดุจพระราชา ที่รบชนะศึก ออกจากแว่นแคว้นที่รบชนะแล้ว ด้วยใจที่บันเทิงเบิกบาน ถ้าหากว่าเราทุกๆคนในโลก ร่วมมือร่วมใจกันอย่างแท้จริง ได้มองถึงสันติภาพระยะยาว แล้วก็ลงมือปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนากันไปทุกๆวัน แล้วก็หันมาศึกษาเรื่องสมาธิ ซึ่งเป็นของกลางของโลก และก็เป็นความดีสากลที่ทุกคนทำได้ แล้วก็ทำการให้เป็นปกติ เหมือนลมหายใจเข้าออกที่ขาดไม่ได้ หรือเป็นกิจวัตรประจำวัน เหมือนการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน รับประทานอาหาร แต่เราสร้างสันติสุขภายในกันไปทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ ไม่นาน ในชั่วอายุของเรา โลกก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ถูกต้องดีงาม และก็จะมีความเห็นพ้องต้องกัน ในการที่จะ ร่วมกันสร้างสันติภาพโลก ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา เมื่อทุกคนในโลกเข้าใจตรงกัน และทำกันอย่างนี้ โลกใบนี้ก็จะบังเกิดสันติสุขอันไพบูลย์อย่างแน่นอน เมื่อได้ใจของลูกทุกคนละเอียด บริสุทธิ์ จนกระทั่งเราเห็นความบริสุทธิ์ภายใน เป็นดวงธรรมใสๆเป็นองค์พระชัดใสๆแจ่มตลอดเวลา ทั้งหลับตาและลืมตา ถ้าลูกทุกคนได้เห็นอย่างนี้แล้ว ก็ให้อธิษฐานจิต เอาบุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา และด้วยอานุภาพแห่งธรรมะที่เราได้เข้าถึง คือความบริสุทธิ์ภายในตัวเราที่เกิดขึ้นนี้ อธิษฐานให้บุญนี้คุ้มครองโลก ให้มวลมนุษยชาติ ไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนาและเผ่าพันธุ์ อยู่เย็นเป็นสุข ให้มีสันติภาพที่แท้จริง ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเลิกเบียดเบียนกัน ให้มีจิตเมตตาคุ้มครองซึ่งกันและกันนะจ๊ะ ต่อจากนี้ไป ก็ให้ทำใจให้หยุด ให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม ละมุนละไม ให้ใจใสใส อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หรืออยู่กับองค์พระภายใน หรือดวงธรรมภายใน จนกระทั่งแสงสว่างเกิดขึ้น เป็นแสงแห่งความสว่างของดวงจิต ที่บริสุทธิ์ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา ปรารถนาดีต่อเพื่อมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างแท้จริง ให้ลูกทุกคนทำใจให้สงบ ให้ละเอียด และในวันนี้ทั้งวัน เราก็จะต้องอยู่ในองค์พระดวงธรรม หรือศูนย์กลางกายของเรา ให้ตั้งใจกันให้ดีทุกๆคนนะลูกนะ เช้านี้ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ